สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel EP นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคอร์สการฝึกอบรมของวงศ์ตะวันเทคโนโลยีเป็นคอร์สที่ 3 นะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์วงศ์ตะวันเทคโนโลยี ในช่อง Address ในพิมพ์ที่เบราว์เซอร์นะครับ จากตัวอย่างเป็น Google Chrome www.wtwtech.com ไปที่เมนูทางซ้ายมือ Training คลิกที่ช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ก็จะเข้าไปสู่ในรายละเอียดของหลักสูตรฝึกอบรมที่ 3 ก็คือช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ก็คือตามที่ทราบกันแล้วนะครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน เขาได้ประกาศกฎหมายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 โดยกำหนดให้ช่างไฟฟ้าภายในอาคารทุกคนที่ประกอบอาชีพทางช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ จะต้องมี license หรือหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ทุกคนไม่งั้นจะมีความผิดทางกฎหมาย โดยที่ช่างที่ปฏิบัติงานถ้าไม่มี license จะถูกปรับไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าเป็นนายจ้างหรือเป็นผู้ว่าจ้างนะครับ จะถูกปรับไม่เกิน 30,000 บาทดังนั้นแล้ว ช่างไฟฟ้าภายในอาคารทุกคนจะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถหรือ license นายจ้างก็ต้องจ้างช่างที่มี license นะครับ ไม่งั้นก็จะถูกปรับ ตามรายละเอียด ตาม 2 ข้อนี้นะครับ ช่างไฟก็คือถูกปรับ 5,000 ผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างถูกปรับ 30,000 นะครับ หลักสูตรนี้นะครับจะฝึกอบรม 2 วันเสาร์อาทิตย์ ค่าลงทะเบียนปกติแล้วค่าลงทะเบียนคอร์สนี้ 6,500 บาท โปรโมชั่นนะครับลดเหลือเพียง 3,900 บาท เนื้อหาที่จะได้รับในการฝึกอบรมในคอร์สนี้ เริ่มตั้งแต่ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างไฟฟ้า คุณสมบัติของสายฉนวนและตัวนำไฟฟ้า ชนิดและขนาดของสายไฟฟ้าภายในอาคาร อุปกรณ์ติดตั้งและเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร และระบบไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและสำนักงานขนาดเล็ก หน่วยวัดทางไฟฟ้าและเครื่องมือวัด อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราจะฝึกอบรมกัน 2 วัน โดยเราจะฝึกอบรมภาคทฤษฎีเน้น 20% ปฏิบัติเน้น 80% นะครับ ก็คือพูดง่ายท่านที่มาฝึกอบรมกับเราเนี่ยเพียงภายใน 2 วันเนี่ยก็จะได้ทั้งฝีมือความรู้ความสามารถ แล้วก็ได้รับวุฒิบัตรการันตีไปด้วยนะครับ ในคอร์สการฝึกอบรมเนี่ยครับก็จะได้รับคู่มือประกอบการฝึกอบรม 1 เล่ม อาหารกลางวันเราก็จะมีข้าวเลี้ยงนะครับ เป็นข้าวกล่องกาแฟเบรกเช้าบ่าย 2 มื้อ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มีผู้สมัคร 1 คนเราก็สอนนะครับ ไม่จำกัดเพศและอายุ ถ้าสนใจสามารถลงทะเบียนโดยการโอนเงินสดเต็มจำนวน ก่อนล่วงหน้า 7 วันนะครับ ไปยังพร้อมเพย์ 090 888 3159 โอนไม่คืนให้ทุกกรณีนะครับทั้งนั้นแล้วก่อนโอนให้ตรวจสอบความมั่นใจนะครับ โดยโอน 3,900 บาทนะครับ โอนเต็มจำนวน เมื่อโอนแล้ว แจ้งไปยังหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 090 090-8883159 อาจารย์สมเจตนะครับ หรือจะสอบถามไปยัง Line OA @dhi9707t นะครับ ก็หวังว่าช่างไฟฟ้าภายในอาคารทุกคนจำเป็นจะต้องมี license หรือหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างนะครับ ก็จะต้องจ้างลูกจ้างหรือช่างของตัวเองนะครับ จะต้องมี license เช่นเดียวกัน คอร์สนี้ก็จะตอบโจทย์ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 ครับ